ข้าพเจ้าคือทุกสิ่งของพระองค์ ข้าเป็นทุกอย่างของพระองค์ ข้าจะแสดงออกตามคุณสมบัติของพระองค์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำนี้ คือสิ่งที่เกิดจากการสร้างสรรค์ ของพระองค์ ทุกๆการกระทำของข้าคือสิ่งที่ พระองค์ได้สร้างสรรค์ผ่านตัวข้าพเจ้า ขอให้การตระหนักรู้ถึงความจริงตรงนี้ และให้มันสถิตอยู่กับข้าพเจ้า เพราะ ข้าคือพระเจ้า ข้ามีคุณสมบัติเดียวกับพระเจ้า ข้าผู้ ที่จะมามอบให้ ไม่ใช่มารับเอา ข้าคือความบริบูรณ์ ข้าคือความสมบูรณ์แบบ ดังนั้นข้าจึงไม่จำเป็นต้องร้องขอ ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะคือพระเจ้าที่อยู่ในตัวข้าก็ตาม เมื่อใดที่ข้าใช้การร้องขอ ข้าจะขาดคุณสมบัติของการเป็นพระเจ้า และมันจะทำให้ ตัวข้าแยกออกจากการเป็นพระเจ้าทันที ขอให้พวกเราหลับตาลงชั่วครู่ และรวมเป็นหนึ่ง เดียวกับพระเจ้า ให้เราทุกคนเชื่อว่าตัวเรามีคุณสมบัติเดียวกับพระเจ้า หลับตาลงลึกๆ ขอให้ พวกเราทุกคน จงรับรู้ถึงความบริสุทธิ์ ที่สุด เป็นความสมบูรณ์แบบที่สุด จิตของ พวกเราทุกคนในเวลานี้ ก็เท่ากับว่าได้อยู่ในสภาวะ ของการเป็นพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว เพียงแค่ให้เราเชื่อว่าจิตเราบริสุทธิ์ แค่เรารู้สึกว่าเราเป็นเท่านั้น เชื่อว่าเราเป็นพระเจ้า เชื่อว่าเราคือจิตพุทธะ จิตบริสุทธิ์ จิตที่เป็นอิสระ จิตที่ไม่มีเวลามาเกี่ยวข้อง จิตที่ไม่ ได้เกี่ยวกับเรื่องเวลา มันคือเรื่องของจิตใจล้วนๆ พวกเราสามารถที่จะกำหนดจิตของตัวเราให้ไปอยู่ที่ปลายเท้า หรืออยู่ที่หน้าผากก็ได้ อยู่บนดวงจันทร์ อยู่บนจักรวาลก็ได้ เพราะว่าจิตของเราคือจิตที่เป็นอิสระ ไม่มีเวลามาเกี่ยวข้อง เราสามารถเป็นคนที่สมบูรณ์ได้เลย เป็นคนที่มีความบริสุทธิ์ได้เลย เดี๋ยวนี้แค่เราเป็นมัน เราเชื่อว่าเรามีจิตพุทธะ เชื่อว่าเรามีจิตแห่งพระเจ้า เชื่อว่า เรา มีอำนาจ แห่งอิสระ อำนาจแห่งการใช้ชีวิต เราลึกซึ้งต่อความเข้าใจกันกับการใช้ชีวิต เราลึกซึ้งเกี่ยวกับธรรมชาติของชีวิต เราปราศจากความโกรธ ความเกลียด เรามีแต่ความสุข มีแต่ความเพลิดเพลินกับอะไรก็ตาม เมื่อ เราทุกคนได้เข้าสู่สภาวะของจิตบริสุทธิ์นั้นแล้ว ขอเพียงแค่ให้พวกเราทุกคน เห็นมันตลอดว่าฉันคือจิตพุทธะ ฉันคือจิตพระเจ้า ฉันมีจิตที่บริสุทธิ์และงดงาม หายใจเข้าลึกๆ ยาวๆนะคะ ทุกคนมีอำนาจแห่งจิตของตน แค่ใจเราเชื่อ มันง่ายมากสำหรับพวกเราทุกคน จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ง่ายมาก เพราะว่าจิตเราเป็นจิตอิสระอยู่แล้ว อิสระในการกำหนดความรู้สึกของตัวเอง แค่ตัดสินใจที่จะรู้สึกให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเป็นจิตที่บริสุทธิ์มีความสุข ปราศจากความเกลียดโกรธใดๆทั้งสิ้น เราก็จะมีจิตที่บริสุทธิ์ในทันที หายใจเข้าลึกๆ น้อมจิตใจบริสุทธิ์เข้าสู่ตัวเรา จิตแห่งพุทธะ จิตของความเป็นอิสระ จิตที่ไม่มีกรรมใดๆมาเกี่ยวข้อง เรามีอำนาจ เรามีพลังที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ให้เราบอกตัวเองแบบนี้ในทุกๆวันนะคะ พูดกับแบบนี้ทุกวัน ทุกครั้งที่รู้สึกตัว ฝึกฝนกันไป